แปด สัญญาเช่าบ้าน สัญญาเช่าซื้อ หรือสัญญากู้เพื่อชำระราคาบ้าน ตามแบบข้อสอง ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการ หรืออย่างน้อยก็ต้องมีสาระสำคัญดังต่อไปนี้นะครับ ถ้าเป็นกรณีของการเช่าบ้าน เช่าซื้อ สัญญาเงินกู้เนี่ยจะต้องมีสาระสำคัญอย่างไรนะครับ วงเล็บหนึ่ง ถ้าเป็นสัญญาเช่าบ้านนะครับ สัญญาเช่าบ้านสิ่งที่เราจะต้องดูเนี่ย จะต้องระบุวันเดือนปีที่ทำสัญญา ชื่อคู่สัญญา สถานที่เช่า วันเริ่มต้นแห่งสัญญาเช่า ระยะเวลาการเช่า วันสิ้นสุดสัญญาเช่า และอัตราค่าเช่าต่อเดือน สำหรับสัญญาเช่าบ้านนะครับ วงเล็บสอง สัญญาเช่าซื้อ หรือสัญญาเงินกู้เพื่อชำระราคาบ้าน ให้ใช้ตามแบบสัญญาของสถาบันการเงินได้เลยนะครับ โดยจะต้องระบุชื่อคู่สัญญา สถานที่เช่าซื้อ หรือสถานที่กู้เงิน วันเริ่มต้นแห่งสัญญา ระยะเวลาการชำระค่าเช่าซื้อ หรือการผ่อนชำระเงินกู้ วันสิ้นสุดสัญญา จำนวนวงเงินที่ใช้ ที่เช่าซื้อหรือวงเงินกู้ และจำนวนเงินที่ต้องผ่อนชำระเป็นรายเดือน ตรงนี้นะครับ รายละเอียดที่ต้องมีนะครับ